สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาพระกำแพงกัน เป็นกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกนก ซึ่งพิมพ์นี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ผมมองคือ เรายังสามารถหาซื้อ ได้ในราคาไม่แพง เรามาดูมาศึกษากันที่ว่าไม่แพงก็คือ มองลักษณะพระที่เราซื้อได้อยู่ในสนาม ที่ผมมองคือพิมพ์นี้ เท่าที่ผมเห็นขายกันก็คือตั้งแต่หลักร้อยยันหลัก เห็นบางคนก็ขายหลักหมื่นหลักแสนอย่างนี้แต่ขายจริงๆอาจจะแค่หลักหมื่น แต่ลักษณะอย่างนี้ โดยส่วนตัวผมมองคือพระแบบนี้เรายังสามารถหาซื้อได้อยู่ในสนามนี่แหละ ในราคาหลักร้อย หรือหลักพันต้นๆเราจะมาดูมาศึกษากัน ซึ่งพระพิมพ์นี้จุดสังเกตที่ผมใช้ดู ก็คือจุด แตกตรงนี้ สำหรับพิมพ์นี้ บางคนก็บอกว่าเป็นของกุวัดพิกุลบางคนก็บอกว่า เป็นของกุวัดบรมธาตุเท่าที่ผ่านมือผมเท่าที่ผมเจอ เนื้อคล้ายๆของวัดบรมธาตุก็มี ส่วนมากก็จะเป็นพวกนี้แต่องค์นี้เพราะด้านหลังมี มันบิน เราสามารถเห็นรายละเอียดต่างๆได้ผมเลยเอาองค์นี้มาให้ดู ซึ่งลักษณะของเนื้อเราจะเรียกเนื้อผ่าน หรือเนื้อดำ ก็แล้วแต่อย่างนี้ เป็นพระสองสีซึ่งลักษณะอย่างนี้ โดยส่วนตัวผมมองก็คือโอกาสที่เราจะเจอพระเก๊ ก็น้อย เราจะมาดูมาศึกษาพระแบบนี้กันซึ่งพระ มองอย่างนี้พระพวกเบญจภาคีนั่นแหละ โดยส่วนตัวผมมองคือมันก็เป็นช่องว่าง ที่เราจะซื้อได้ถ้าเรามีความชำนาญได้ราคาหลักร้อยหรือหลัก หมื่นหลักแสนก็แล้วแต่เพราะว่าพวกนี้ ผมยังไม่เห็นพวก เส้นใหญ่ๆเข้ามาขายมาอะไรกันแต่โดยเหตุส่วนมากก็เห็นแต่พวก โนเนมนี่แหละขายกัน เราเห็นพวก สะสมหรืออะไรก็เห็นตั้งแต่หลักร้อยยันหลักแสนที่เห็นขายกันเราจะมาดูมาศึกษาที่ว่าเรียนรู้ด้วยกันนี่แหละ พระแบบนี้โดยส่วนตัวผมมองคือ เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่ง เราสามารถเก็บได้ซื้อจะซื้อในราคาไหนก็แล้วแต่ เพราะพวกนี้โดยส่วนตัวผมมองคือพระเครื่องไม่มีราคากลาง ถ้าเราอยากได้เราไม่มีของเราก็ซื้อแพงหน่อยเพื่อให้ได้ของ เมื่อได้ของมาแล้วเราค่อยซื้อเฉลี่ย เปลี่ยนหน้าพระมาให้ถูกลง แล้วแต่ลักษณะมันมองก็คือแล้วแต่คน พระเครื่องโดยส่วนตัวผมมองคือมันไม่มีราคากลาง เข้าเราเข้าถูกจุด บางอย่างก็ได้ซื้อได้ราคาไม่แพงโดยเฉพาะพวกพระ ซุ้มกออย่างนี้ พวกพระเบญจภาคีอย่างนี้ เพราะพวกนี้มองนี้ว่าคนที่เขาจะมารับรองให้เราเขาก็ไม่กล้าเสี่ยง ที่จะเอาชื่อเสียงเข้ามาแนะนำเพราะพระพวกนี้ ไม่มีอยู่ไม่มีรูปอยู่ในตำราหรืออะไร ขอใบเซอร์ คนให้ใบเซอร์ก็ไม่กล้า เรามาดูเรามาศึกษาอย่างนี้ ถ้าใครสนใจก็เอาแล้วแต่ซื้ออยากได้ของก็ซื้อแพงนิดนึง แต่ถ้าจะซื้อไปขายก็ซื้อให้ถูกหน่อย เพราะเรามองนี้ว่า พระไม่มีราคากลาง สำคัญที่คนซื้อคนขาย คนขายก็อยากได้แพง คนซื้อก็อยากได้ถูก นะที่สำคัญก็คือสุถูก และ ให้เป็นที่ยอมรับในวง ในวงการพระด้วย มันก็แล้วแต่นี่ลักษณะถ้าเราขยายดูจุดสังเกตสำหรับพิมพ์นี้ที่ผมใช้ดู มีเส้นแตกตรงนี้ โดยส่วนตัวผมมองลักษณะอย่างนี้เป็นพระแท้ลักษณะ พระแท้เนื้อ โดยส่วนตัวผมก็ต้องออกตัวก่อน เล่นพระผมให้วาระอายุเป็นหลัก ความเก่าอะไรมองธรรมชาติของพระเป็นหลัก รองลงมาก็คือเนื้อเนื้อแบบนี้ผมมองคือเป็นเนื้อของกำแพงเพชร เรามาดูมาศึกษา สุดท้ายคือพิมพ์ เมื่อพิมพ์มันลงตัวแล้ว เราก็ยึดถือเป็นหลัก โดยเฉพาะพิมพ์นี้มีจุดสังเกตที่ชัดเจนผมมองคือ เราสามารถใช้ดูได้ เท่าที่ผ่านมือผม เท่าที่เห็นเห็นก็คือ ยังไม่เจอพิมพ์นี้ที่เป็นของเก๊เลย ถ้าแท้ก็แท้เลยอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษาถือว่าเรียนรู้ด้วยกันลักษณะของเนื้อ ผมมองคือเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อที่ดูง่าย แต่มันก็แล้วแต่ เล่นพระเขาบอกให้ดูพิมพ์เป็นหลัก ถ้าใครหลงเนื้อมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่คือซื้อ ก็คือซื้อมาแล้วขายไม่ได้ เราตีความไปอย่างนั้น เพราะคนอื่นเขาไม่เล่น หลายๆคนเขาก็บอกเออ จะให้เขาซื้อก็ต้องเล่นตามเขา ไม่ใช่บังคับให้เขาเล่นตาม เขาก็พูดกันอย่างนี้ เล่นพระให้ดูพิมพ์เป็นหลัก ถ้าใครหลงเนื้อ มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอซื้อ ผมก็ต้องเตือนก่อน แต่ของผมก็คือมองในแง่ว่า พวกนี้เราดูเราใช้ความรู้เราเป็นหลัก ในการเล่น ไม่เหมือนปัจจุบันที่เขาเล่นพระ เล่นเอาตังค์ ซื้อพระมาต้องขายได้ เขาเล่นกันอย่างนั้น มีรูปอยู่ในหนังสือไหม ขอใบเซอร์ได้ไหม เรามอง แต่ลักษณะของผมที่เล่นก็คือ เรามอง เราซื้อมาใช้ซื้อมาอะไร ไม่ได้หวังขายอย่างนี้ถ้าขายได้ก็ดี ผมเพราะแต่ก่อนความคิดผมไม่ใช่แบบนี้ไม่ได้หวังขายหวังเอามาใช้ ก็ไม่ได้บอกใครหรืออะไรใคร ก็หาเก็บอยู่ในสนามนี่แหละก็ซื้อได้ได้ใหม่ๆก็ซื้อแพงนิดนึง เพราะเราก็คือศึกษามา เคยเห็นพระแบบนี้ ก็นึกว่าเขาซื้อแพงกันซื้อมาแล้วขายไม่ได้ก็ปรับราคาซื้อให้ถูกลง ก็ซื้อได้ตั้งแต่หลักร้อยหลักพันนี่แหละแล้วแต่เวลาเราต่อซื้อมา แต่เห็นบางคนเขาที่ผมมองคือ ที่เขาชัดเจนหรืออะไรเขาก็ตีแพงเหมือนกันหลักหมื่นหลักแสนก็เห็น แต่เราไม่พูดถึงตรงนั้น เหมือนองค์นี้ผมก็ซื้อแค่แค่หลักร้อย ก็เลยเอามาแนะนำกันถ้าใครเชื่อก็หาซื้อในสนามผมมองคือมีโอกาสเจอมีโอกาสได้ทุกคนนั่นแหละ เพราะ อย่างนี้ สภาพคล่องมันไม่มีจริงแต่ถ้าเราบอกอย่างนี้ว่า ใจเย็นๆรอซื้อ เราก็มีโอกาสได้ในราคาที่ไม่แพงลักษณะของเนื้อโดยส่วนตัวผมมองคือ เนื้อแบบนี้ผิวแบบนี้มันเป็นธรรมชาติของพระ แท้เราดูเราศึกษาพวกนี้ถึงแม้คนเดิมเจ้าของเดิมเขาจะทำความสะอาด ค่อนข้างเยอะ เราดูพวกนี้ พวกคราบกุพวกอะไรแทบจะมองไม่เห็นเลยถ้าเราดูธรรมชาติของพระ เป็นหลัก เมื่อทำความสะอาดจะเป็นยังไงหรืออะไรพวกโลภะพวกอะไรเป็นหลัก โดยส่วนตัวผมมองคือ ลักษณะแบบนี้คือ ลักษณะของพระแท้อย่างนี้จุดสังเกตที่ผมใช้ดู ในการดูพระพิมพ์นี้ เราดูเราศึกษากัน ถ้าใครเจอหรือจะซื้อได้ก็คือแล้วแต่ผมมอง ในจะซื้อในราคาไหนก็แล้วแต่ ซื้อมาขายผ้าวงการเขาไม่เล่นกัน เราก็แค่ซื้อหลักร้อยถ้าผิดพลาดขายไม่ได้โยนทิ้งก็ไม่เป็นไร เรามองอย่างนั้น แต่ที่สำคัญที่เขาย้ำๆกันก็คือเล่นพระอย่าให้เป็นภาระลูกหลาน เขาบอกซื้อมาให้ถูกทางแต่โดยส่วนตัวผมมองคือ ผมก็เรียนรู้มาระดับหนึ่ง เรามองก็เลยแต่ก่อนไม่ใช่ความคิดแบบนี้ เราก็หวังแต่ซื้อในราคาที่ถูกๆเฉลี่ยไม่ได้บอกใคร แต่เมื่อคิดดูแล้วความคิดมันเปลี่ยน เอาเอามาแนะนำแบ่งปันกัน คนไหนซื้อพระมา อยากได้พระก็เอาแล้วแต่ราคาจะซื้อโดยส่วนตัวผมบอกคือพิมพ์นี้เป็นพระแท้ลักษณะอย่างนี้ วาระอายุเนื้อพระเนื้อพระผมมองคือแบบนี้ เราก็จะมองเห็นพวกว่านดอกมะขาม หรืออะไร เนื้อว่านดอกมะขาม เราก็จะเห็นพวกนี้ ชัดเจนอยู่เรามองคือเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อลักษณะของเนื้อ ของกำแพงเพชรชัดเจนเพราะองค์นี้เจ้าของเขาเดิมที่ก่อนที่ผมจะซื้อมา เขาทำความสะอาดโดยส่วนตัวผมมองเขาปัดค่อนข้างเยอะ เราก็เลยเห็นอย่างนี้ ธรรมดาเนื้อจะไม่ใช่แบบนี้ นี่ลักษณะเนื้อของพระกำแพงถ้ายังไม่ได้ทำอะไรก็จะเหมือนกับองค์นี้ องค์นี้ เป็นเนื้อแบบนี้ เราดู ลักษณะเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อของกำแพง ซุ้มกอของ กุวัดบรมธาตุ องค์นี้ผมก็เคยเชลให้ดูหลายๆครั้ง คนที่แบ่งให้ก็บอกว่าเป็นของกุวัดวัดบรมธาตุชัดเจน เราดู ถ้ายังไม่ปัดก็คือลักษณะอย่างนี้เป็นพระกำแพงซุ้มกอ ซุ้มกอดำเหมือนกับองค์นี้แหละแต่เมื่อปัด ก็ลักษณะอาจจะเป็นอย่างนี้เราดูสภาพเดิมๆไม่ได้ทำอะไรผมซื้อมาแต่เมื่อปัดเป็นผ้ากุเดียวกัน เพราะพวกนี้ ผมมองก็คือมันก็เป็นช่องว่างตัวหนึ่ง เมื่อ มีการปัดมีการอะไรเนื้อก็จะแน่นขึ้นว่านดอกมะขามก็คือจะมันขึ้นหรืออะไร ตรงนี้จะเห็น ว่านดอกมะขามก็คล้ายๆโดยส่วนตัวผมมองคือคล้าย องค์นี้เป็นของ กุวัดบรมธาตุเป็นกุใหม่ ลักษณะก็คล้ายๆกันกับอย่างนี้ เมื่อพระโดนปัดโดนอะไรเราดูเราศึกษาแต่ ถ้าเนื้อเดิมๆก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ว่านดอกมะขามก็จะเห็นพระเนื้อพระ ที่เขาบอกพระกำแพงซุ้มก่อ เผาอ่อนไฟไฟอ่อนเราก็จะเห็นผิวเห็นอะไรขึ้นที่ หลายคนก็บอกเนื้อพระของ กำแพงเพชรผิวก็จะเหมือนกับ จะบางเหมือนกับเปลือก หัวหอมนะ เราดูแต่เมื่อทำความสะอาดเราก็จะเห็น พวกว่านดอกมะขามหรืออะไรต่างๆลักษณะของว่านดอกมะขาม ต่างๆอย่างนี้เราเห็น ลักษณะพระเนื้อพระของ กำแพงซุ้มก่อของกุ ผมไม่ระบุแล้วกันเพราะเมื่อดูดูแล้ว มันทั้งมีทั้งเกาะเนื้อแบบ ของวัดบรมธาตุผมก็เคยเห็น แบบวัดพิกุลก็เคยเห็นแต่เราก็ไม่รู้ว่า จริงๆที่ไหนแต่คนขายเขาก็ตีเข้า กุที่มีราคานั่นแหละ ทั้งวัดบรมธาตุวัด พิกุลก็เล่นกันแพงเหมือนกัน แต่พระพิมพ์นี้ ผมยังไม่เห็นที่ หนังสือที่วงการเขายอมรับลง ก็ถือว่าอ้าวเราซื้อได้ราคาถูกเอามาแนะนำอย่างนี้ ก็หากลุ่มหาก้อนเล่นใหม่แล้วดู ถ้าคนไหนคิดว่าผมพอเป็นก็หาซื้อได้ เหมือนองค์นี้ผมก็ซื้อได้แค่หลักร้อย เราดูแต่ได้บ่อยไหม ก็แทบจะบอกสองปีสามปีซื้อได้องค์หนึ่ง แต่เมื่อเราประเมินราคา เราซื้อมาแค่หลักร้อยรอสองปีสามปีมันก็เป็นไปได้ เพราะแต่ก่อนความคิดผมไม่แบบนี้ไม่ได้เอามาเปิดเผยไม่เอามาแบ่งกัน ก็เห็นแต่พวกคนที่ผมมองคือเขาเป็นเขาขายกัน ก็หลักหมื่น หรือ ถ้าดูลาดูอะไรดีๆหน่อย ผมเคยโทรถามก็ถึงหลักแสนหรืออะไร แต่องค์นี้ผมซื้อได้แค่หลักร้อย เราดูเราศึกษาถือว่าเรียนรู้กันด้วยกันแหละ เอามาแบ่งปันกัน คนไหนจะซื้อมาใช้ <coughs> โดยส่วนตัวผมมองก็ซื้อมาให้ถูกหน่อย เพราะถ้าขายไม่ได้ ทิ้งไปก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นภาระของเรา สำคัญที่ถ้าเราซื้อแพงๆนะ พระราคาแพงอยู่กับเรา ถ้าเราจะหวังจะขายได้ราคาสูงเหมือนกับที่เซียนเขา มันก็ยาก เรามองตึงตรงนั้น ที่เขาพูดกันพระแท้ต้องขายได้ แต่ ถ้าคนจะซื้อเขากล้าซื้อกับเราไหม เขามองต่อไป ถ้าอาภาพมีปัญหาหรือเขาอยากจะใช้คืนเงินคืนด่วน เราสามารถซื้อกับเขาได้ไหม อย่างนี้เขามองตรงนั้นมาด้วย แต่ถ้าเราซื้อมาถูกๆ ขายไม่ได้ไม่เป็นไร อย่างนี้เหมือนผมซื้ออย่างนี้ องค์นี้ ก็ซื้อได้แค่หลักร้อย เราก็ทิ้งก็ไม่เป็นไร ให้ลูกหลานไป ไม่ไม่ มันไม่เห็นคุณค่า มันโยนทิ้งไปก็ไม่เป็นไร เราก็คิดอย่างนั้น ลักษณะของเนื้อ โดยส่วนตัวผมมองคือเนื้อแบบนี้ เป็นเนื้อของกำแพงเพชรชัดเจน แต่จะเป็นกุไหน มันก็แล้วแต่ลักษณะ เพราะ องค์นี้เจ้าของเดิมเขาทำความสะอาดค่อนข้างเยอะๆ เราเลยมองไม่เห็นธรรมชาติของพระ อย่างนี้เราดู ว่านดอกมะขามหรืออะไรต่างๆ เราก็จะเห็น ธรรมชาติของความเก่าพวก อะไรต่างๆ เราดูและศึกษา ลักษณะของพระ ลักษณะจุดสังเกตที่ผมบอก พิมพ์พิมพ์นี้จุดสังเกตที่เกศจะแตกหรืออะไร เราดูเราศึกษาลักษณะของพระต่างๆ ดูซอกแขนหรืออะไรต่างๆ ลักษณะของเนื้อเราเห็น แต่องค์นี้จะขาดธรรมชาติ เพราะคราบกุคราบอะไรเจ้าของเดิมเขา ทำความสะอาดค่อนข้างจะเยอะปัดค่อนข้างจะเยอะ นี่เราดู ลักษณะของว่านดอกมะขามที่เราเห็น เนื้อเมื่อโดนปัดโดนอะไรแทนที่จะคล้ายๆผงยาหรืออะไรที่ ผมเอาให้ดูของ กุวัดบรมธาตุ แต่องค์นี้เนื้ออย่างนี้ เราเห็นว่านดอกมะขามชัดเจนพวกนี้ เราดูเราศึกษาเป็นพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ ไม่มีกนก เราดูเราศึกษาซึ่ง ลักษณะของเนื้อก็คือจะแตกต่างกันกับเนื้อแบบนี้ เนื้อแบบนี้คือเนื้อสภาพเดิมๆไม่ได้ทำอะไรเราดูเราศึกษา เดิมๆมันการรักษาของผมก็คือองค์นี้ยังเหมือนเดิมอยู่ ขอเอา พระของเขามาเป็นตัวอย่างซื้อมาเป็นตัวอย่างอย่างนี้เราดูเราศึกษา ลักษณะของเนื้อของพระกำแพง ถ้าสภาพเดิมๆยังไม่ได้ปัดได้อะไรก็จะเป็นแบบนี้ พวกผิวพระผิวอะไรอย่างนี้พวกคราบนวลกุที่เขาบอกเป็นสีเทาอย่างนี้ องค์นี้ คนที่แบ่งให้ก็บอกว่าเป็นพระกุใหม่ของกุวัดบรมธาตุ องค์นี้ลักษณะผิวพระหรืออะไร เราดูเราศึกษาแต่องค์นี้ เป็นพระที่เจ้าของเดิมเขาทำความสะอาด ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเรามองเป็นพระดูพิมพ์เป็นหลัก เราแม่นพิมพ์แม่นอะไรแม่นธรรมชาติ เราก็สามารถซื้อได้ในราคาไม่แพง